สวัสดีจ้า วันนี้ Ta Chu ก็จะพามาเดิน ตลาดท่าเสด็จจังหวัดหนองคายกันจ้า ตลาดท่าเสด็จนี่เป็นตลาดที่ขึ้นชื่อ เป็นตลาดใหญ่ของจังหวัดหนองคายเลย ของขายเยอะแยะ แต่รู้สึกเขาจะปิดประมาณ 5-6 โมงเย็นนะ ถ้าจะมาก็คือต้องมาช่วงเนี่ยแหละสายๆกลางวันเย็นๆ ของขายเยอะ แต่วันนี้เรามาวันธรรมดานี่ก็ คนเดินก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ น่าจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยแหละคนเดินกันเยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นช่วงเดือนมีนา แต่พอเข้าเดือนเมษาเนี่ยไม่ต้องห่วง คนมากันเพียบแน่นแน่ๆเลย แล้วก็แดดก็ร้อนเปรี้ยงเลย ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าด้านหน้า จากริมแม่น้ำโขง เดินเข้ามาก็จะปากทางก็จะเป็นร้านขายเสื้อผ้า นี่ฝรั่งก็มาเที่ยวกันเยอะใส่เสื้อผ้าไทย มาซื้อที่ตลาดนี้แล้วก็เดินกันเยอะแยะเลย ด้านหน้าก็จะเป็นร้านขายพวกเสื้อผ้า รูปลายช้างอะไรที่กำลังนิยมกันเนี่ยกางเกงตัวละ80 บาทก็มีสองข้างทาง เดี๋ยวไปดูด้านในด้านในค่อนข้างจะร่มหน่อยอุ้ยเกือบตกหลุม นี่ด้านนี้ก็แยกไปอีกทางหนึ่งแต่เราจะเดินไปด้านนี้ ด้านนี้ของจะขายเยอะ ของขายเยอะขายเครื่องพวกเพชรนินจินดาพระก็มีกำไรก็มีสวยงาม นี่กางเกงที่กำลังนิยมกันกางเกงลายช้าง แล้วก็เป็นเสื้อผ้าพื้นเมือง เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันว่ามีอะไร ขายพวกหอยเหยอะไรก็มีนะ เครื่องประดับประดาเครื่องของฝาก ของฝากต่างๆก็มีจิปาถะเยอะแยะเหมือนกับตลาดทั่วไปแหละพวกพวงกุญแจอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย เข็มขัดก็มี แล้วก็เดินด้านในนี้ก็จะเย็น เย็นเพราะมันร่มหน่อย ร้านค้าก็จะอยู่สองข้างทาง กระทงกระทะใครจะกินไข่กระทะก็มาซื้อกระทะที่นี่ แล้วไปทำไข่กระทะกันเอาเองนะจ๊ะปลาเผาก็มี หอยคมหอยโข่ง
ผมไปด้วยนะ
เยอะแยะหนุมานเสื้อหนุมาน เสื้อคุณยายคุณย่า คุณน้าคุณทวด มาเลือกซื้อได้ที่นี่เลย กระปุกออมสินก็มีนะ ซื้อให้หลานๆเดินไปเรื่อยๆ สวยงาม ของเด็กเล่นก็มีนะ นี่ มุกประดับก็มี เยอะแยะ มีให้เลือกซื้อมากมาย เสื้อคุณย่าคุณยายคุณป้าคุณหลาน มาเลือกซื้อได้เลย นะใครอยากใส่ยกทรงก็มาซื้อเอา กางเกงนงกางเกงใน เสื้อคุณยายตัวละ300 บาท อันนี้ก็เป็นขนมของแห้งของฝาก กล้วยฉาบ ขนมผิง เยอะแยะด้านนู้นก็จะเป็นทางออกไปแม่น้ำโขง มีขนมของฝากเยอะแยะเลย เดี๋ยวแวะมาเนาะน่าซื้อ ไปเราเดินกันต่อไป มีขนม พื้นเมืองทางใต้ก็มี เยอะแยะ ช่วงนี้เด็กนักเรียนเลิกนะ เขาก็เลยมาเดินกัน มาซื้อของกินของฝากเป็นพวก เขานำเที่ยวก็มีนะ พวกคุณครูพานักเรียนมานำเที่ยว เยอะแยะ นี่เสื้อผ้าพื้นเมืองสวยงาม ถ้าเดินกันไปเรื่อยๆ ทอฟฟี่ก็มีนะ ใครปากกว้างก็มาซื้อที่นี่อมได้ ผ้าซิ่นผ้าไหมใครอยากจะใส่ ผ้ามงผ้าไหมไปอวดชาวบ้านเขาก็มาซื้อเอา เสื้อผ้าใหม่เยอะแยะ เป็นของฝากของใช้กระโปรงกระเป๋าแว่นตาราคาไม่แพง มาซื้อได้เลย ใครจะไปไลฟ์สดนี่มีให้ขายด้วย ของฝาก กล้องไลฟ์สด ร้านต้นกล้าอะไรเนี่ย ขนมของฝาก4 ห่อ 100เยอะแยะเลย ร้านเสื้อผ้าก็มีนะจ๊ะ นิดนึง เราเดินไปเรื่อยๆยาวๆไปอ่ะรู้สึก หลายกิโลนะความยาว ใครมาหนองคายก็ต้องซื้อ เสื้อพญานาค กินหมูกระทะเอ้ยไม่ใช่หมูกระทะ ไข่กระทะ พวกเครื่องทองของฝากเยอะแยะเลย ตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟเวียด เดี๋ยวเราจะมา กินกาแฟเวียดซะหน่อย เขาร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วย นี่ขนมปัง เวียดนาม ขนมปังฝรั่งเศส กระเป๋า เยอะแยะเลย เครื่องใช้ไฟฟ้าจากฝั่งของจีนน่ะ จากฝั่งจีนมา ขายเยอะแยะ นี่เสื้อสวยๆงั้นเลย ก็เป็นตลาดเสื้อผ้า ตรงนี้ เดินกันยาวๆไป เสื้อผ้าราคาไม่แพง มาหาซื้อกันได้เลยใครมาเที่ยวหนองคายนี่เสื้อตัวนี้ก็สวยนะเนี่ย เสื้อ ใส่แล้วบินได้เลย นี่ร้านรถเข็นก็มี ของฝาก เมืองหนองคาย ร้านของเล่น ร่มรื่นนะเดินข้างในนี้อากาศ ไม่ร้อนเพราะหลังคาเขาแล้วก็มีร้านสองฟาก มันก็เลยดูไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เดินได้แต่ด้านนอกอะร้อนมาก แต่เดินด้านในนี่ไม่ร้อนเลย ของฝากจากทางภาคอีสานหมอน ก็มี รองเท้าเยอะแยะ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็มี ใครอยากใส่ทองใครอยากแต่งลิเกก็มา สวยๆใครอยากเป็นลิเกก็มาแต่งเอาที่นี่ แว่นตาก็มีนะจ๊ะ ของเล่นเด็กๆของฝากก็มีเยอะแยะเลย ดูสิเนี่ย ฝากให้ลูกให้หลาน น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย ร้านกาแฟก็มีนะจ๊ะแถวเนี้ย ผ้าพันคออากาศร้อนใครอยากผูกผ้าพันคอก็มา ร้อนๆก็ต้องใส่ผ้าพันคอหน่อยตัวจะได้ไม่ดำ ด้านนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่ง ทะลุมาอีกด้านหนึ่งเป็นของตลาดท่าเสด็จ ที่จะเข้าไปอีกมุมหนึ่ง นี่ อันนี้เป็นตลาดทางเข้าไปอีกมุมหนึ่งของตลาดท่าเสด็จ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็น อีก ทางแยกระหว่างตลาด เดินเข้าไปอีกตลาดหนึ่ง ตลาดท่าเสด็จ ก็จะมีของฝากทอฟฟี่เยอะแยะ เป็นพวกมะพร้าวขูดก็มี ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดที่เดินไปด้านในอีกฟากหนึ่งอีกแยกหนึ่งของตลาดท่าเสด็จ นี่ก็เป็นแยกไปทางวัด วัดอะไรเนี่ย วัดโพสีเหรอ นี่ก็จะเป็นร้านค้าสองข้างทาง เดี๋ยวช่วงเย็นๆคงมาเดินกันเยอะนี่ของฝาก จากประเทศจีน พุทรา เยอะแยะเลย คนมุมนี้คนก็เงียบนิดนึง เดี๋ยวช่วงเสาร์อาทิตย์คนคงมาเดินกันเยอะอะ แว่นตาก็มี นี่ก็จะเป็นของฝาก เป็นน่าจะจากจีน ของจากจีนก็มีของเล่น ก็เดินดูไปเรื่อยๆนี่นะสินค้าจากจีนทั้งนั้นเลยกระเป๋าอันนี้น่าจะเป็นของ ชาวเขา สินค้าจากจีนเยอะแยะเลย แว่นตาก็มีเยอะนะหลายร้านเลยแว่นตา มีให้เลือกหลากหลาย ของฝากสองข้างทาง เดินไปเรื่อยๆ แล้วก็จะทะลุไปอีกด้านหนึ่ง ไปทางวัด พวกเสื้อผ้าพื้นเมืองก็มี นี่ก็แยกไปอีกฟากหนึ่ง นี่ก็เป็นเสื้อผ้าพื้นเมือง ก็เดินดูไปเรื่อยๆแล้วกัน เสื้อผ้ามัดย้อม กางเกงลายช้าง กำลังนิยม นี่ก็เตรียมจะทะลุไปอีกด้านหนึ่งละ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายพวกข้าวหมูแดง ข้าวหน้าเป็ด โบราณ อะไรก็ต้องโบราณนะจ๊ะนิดหนึ่ง เสื้อสวยๆทั้งนั้นเลย เสื้อผ้า กางเกง ทางภาคอีสาน ตรงนี้ก็เป็นร้านรูป ร้านเครื่องจักสานก็มี เครื่องจักสานก็มี นี่ก็จะทะลุไปอีกที่หนึ่ง รถสกายแล็บก็จะมีทุกที่นะ ใครเดินมาก็เช่ารถมาก็นั่งรถสกายแล็บไปได้ สำหรับตลาดท่าเสด็จก็จะมีประมาณนี้นะ ของขายมากมาย แล้วเราก็เดินทะลุมาอีกซอยหนึ่ง สำหรับตลาดท่าเสด็จของจังหวัดหนองคาย เป็นไฮไลท์ของหนองคายก็จะมีประมาณนี้ ใครมาเที่ยวหนองคายก็แนะนำนะ มาเที่ยวตลาดท่าเสด็จด้วยซื้อของฝาก ให้ลูกให้หลาน คุณลุงคุณป้าคุณย่าคุณยายมีหมด คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอเข้านอนโรงแรมก่อน ร้อนเหลือเกิน บ๊ายบาย